พี่น้องมีความสุข
ปานใดสีร่องสีล่ำก็เดี๋ยวนี้สุกมาคือโพดคือพ่อแท้
ไผอีก
จ้างมาเป็นร้อยเป็นสังปานใดสีร่องสีล่ำเดี๋ยวก็เด็กน้อยเต้นเดี๋ยวก็โฆษณานั่นโฆษณานี่
เอาก็เต้นมันก็ดี
พ่อว่าสิได้ร้องได้ล่ำก็เอาลูกเอาเต้ามาแนะนำตัวผู้นั้นลูกดาบสอผู้นั้นลูกไงผู้นี้ลูกน้อย
เออเอาเอา
จากน้อยก็จะจูงพ่อกับแม่ดาบสอทั้งมาเงี้ยขึ้นมาแนะนำเขาอีก เขาโห่เจ้าว่าว่างปฐมเป็นของดาบสอ กูไม่ได้มาบังดาบสอเนี่ยมาบังหมอลำ
เอาเขาเต้นอยู่เจ้าบ่มักตีเต้นหัน
คันกูมักเต้นกูซื้อกบมันนอนบังอยู่เฮียนกูขังของมาฉลายมันเต้นสดๆยกก็จะเป็นอย่าง มันนี่สิพอดีก็นี่เก็บหนาวก็ห่มผ้านอนเบิ่งเปิดโทรทัศน์แข่งกันอยู่สิเป็นอย่าง
โอ้มาหายคือหมาบ่อใช่ไหมไอ้นี่แม่
หมาบอกจะไหนกูเป็นเศรษฐีคหบดีแถวบ้านโคกศรีนี่ไผมองจักกู
วันนั่นจี
สายไฟฟ้าผ่านหน้ากูได้สามล้านเหมือนวังได้ใดนี่
เออ ไฟฟ้าไฟฟ้าอย่าง
สายไฟฟ้าแรงสูงผ่านหน้าได้เบิดนั่นละ
เอาไม่อันบ่เจ๊
เออ
ปาด
ได้เงินมาหลายๆนี่ใช่มาแถมหมอลำแถมลูกๆหมอลำเบิ้งหมอลำคือเดี๋ยวนี้บ่ต้องกันเบิ้งหางเคียงขอนแก่นเป็นเมืองหมอลำ
สีเบิ้งหมอลำแม่นบ่ เออ โอ้ครับครับครับ โอ้ขอ
ย่านฝนตกลงฤดูเลย แก้เข็ดมาเรียบร้อยแล้ว
แกวางแรกเห็นขี่ฟ้าหลายผมน่ะตกใจอยู่
นั่นละขี้ปลาไหลอุกอังไปตะตก
เออ
แก้เข็ดเอาหัวจิงไข่มาฝังหากสีฟ้าใบลงดิน
เฮ็ดจังได ปาเจ้าไปปลูกกันนะปะปะ
กอหนึ่งปลูกไว้นี่แล้วแก้เข็ดมื้อนี้ให้หาสะผลนางเมืองจนสอดแจ้ง
ปาด เออว่ามีตก
มันเป็นเข็ดที่ดี
ดีครับ
เลี้ยงนี่อย่าสะไปไว้วางใจเด้อขันเฮาแก้เคล็ดแล้วสบายใจได้
แม่น เออเออถูกถูกต้องถูกต้อง
เบิ่งยังปลอดภัย
อีกบ่กี่เพลงผมลำถ้าแป๊บหนึ่งพระเอกเป็นแต่งตัวพระเอกต้นแต่งตัวเดี๋ยวไผมา
เออเออเออทาทากระทา
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน อยากได้แฟนคุยใหญ่เหมือนดั่งลุงพล อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
โอ้
โอ้ย
จากมันหลองแม่มันยังหลอกว่าแต่ป้าแตนดอกกูกะมักที่คันว่าของไง
อ่า นี่อย่างที่จะเบิ่งแล้วครับ
ป้าดมาแต่งตัวปานที่สิไป แห่พักเกษตรใส่แท้
หืม
ไม่หยังแห่พักเกษตร
แห่กฐิน
โอ้ย กูสมาบ่ถือกแนวใส่กระดูกอีปอบนี่แท้หือ
แม่นอย่างไรแนวใส่กระดูกอ่ะ
บ่ถือกธาตุ อีแม่ข้านาหมาตัวนี้แม่
ว้าย
อีหลีกูจำได้ปีนั่นน่ะ
ปีไหนล่ะ
เล่นอยู่บ้านมาโมสารคามน่ะกูบอกว่าแม่ค้า
เป็นอย่าง
ซื้อเอาแนวเหม็นๆมายำแล้วมันขายปลาหมึกเนาะ
โอ้อยากนั้นเป็นเป็นปลาหมึกปลาหมึก
แม่มันไงเอาขี่ไหมกูกินอีสันดาน
เจ้าบ้านได้เหม็นเหม็นเนาะ
เศร้าแล้วเศร้าขายของแล้ว ปีกายปีก้อนนี่ขายหมกม่วงขายปลาหมึกยางเหยียบศาสตร์ผู้นั้นยางเหยียบศาสตร์ผู้นี้เขาเจ้าจมเขาเจ้าให้
โอ้เศร้าแล้ว
บัดนี้เปลี่ยนเลยมาขายศาสตร์ยางสะดอก
เออดีแล้วเดี๋ยว
ก็พ่อได้ใส่ได้สวยอยู่
เดี๋ยวมืออะไรจักบาทล่ะเจ๊
โอ้ยจักบาทจังไหนสี่หามือที่แล้วได้เจ็ดแปดหมื่นพุ่นน่ะ
ว้า
โอ้
ได้ย้อนหยังเอาได้ย้อน
เอาคันมือไหนฝนตกเนาะคันมือไหนจืนมือไหนฝนตกนี่คอยหั่งได้ขายดีว่าสันทอไป
เมื่อนี้มึงฝันหาหลด
แต่ว่าบางหัวคำคำเนี่ยข่อยคือยังเห็นขีฟ้าสีลอยอองลองอองลองมันคือบ่ตกวะ
มันยัน
นั่น
เดี๋ยวข่อยบนบานสารเก่าจักหน่อยให้ฝนตกก่อนคันฝนตกปั๊บเนี่ยข่อยได้ขายพยางเลยเด้
ตะไคร่ เฮ้ยแม่นเลยเนาะมันจืดเนาะ
เออบ่หาตะตกแห้งก็ได้เอาพ่อลิ้นลิ้นเนี่ยพ่อคนได้กังหัว
โอ้ย
สาธุในแม่มือนี่ให้ผ้าอยู่เข่าคักๆในแม่ผ้าอยู่เข่าแล้วให้ฝนเทลงมาฝนเทลงมาคักๆคนก็จะได้ซื้อพยางคอยสาธุในแม่
คุณพี
ให้ฝนตกตกตกลงมาเลยตกลงมาเลย
คุณพี คุณพีคะ คุณพีคะ คุณพีอยู่บ้านไหนคะ โอ้ย กูไปฝังหัวใจไข่เอาหากสีฟ้าจนหัวใจไข่กูดับแนวแก่เข็ด มึงสิมาบนบานสารเก้าให้ฝนตกจังได้อีแม่ข้านามา
นั่น
เอา ก็ให้มันตกเอาตัวกูจังสิได้ขายผ้ายางแม่
เกิดฝนตกมาน้ำมาเล่นมึงจะไปขายผ้ายางให้หมาตัวไหนนาง
ก็สร้างปอดแหลมันได้แล้วมายืนเฮ็ดเต็บเสพหยังอยู่นี่
อับเทพเทพจะได้กูเศรษฐีได้นี่
แล้วมาฟังลำ
กูมาฟังล่ำแม่แม่ยกหมอล่ำแม่
เอา
หมอล่ำอยู่ไหนซุมื้อย้อนยังย้อนกูเนี่ยตัวสุดเพชรเหลี่ยมยอมยอมยาพิตะกูตัวสื่อให้
แม่น
โอ้เป็นแม่ยกหมอลำให้ประท่านโทษต่อให้กูถามเนี่ย
เออ ถามหยัง
แล้วหมอลำเหรอเคยยกมึงจักเทียบ่
ลูกบอกกูว่างวดหนางวดหนาสิยกอยู่ แต่ว่าตอนนี้แม่เหมิดไปหลายแล้ว
สิมายืนเฮ็ดหยังหาหมองดอกหมองนั่งระวังใส่ลงหีเด้อ
นั่นใส่พอมึงติโลกหีปอบ มันเขาบอกไปตัว
จังหน่อย จังหน่อยหมอกลงเจ้ามานั่งจังสิเปียกดากเปียกก้นบ่เปียกเฉพาะดากได้หีเจ้าก็เปียกน้ำได้
เออ
น่า
เจ
โอ้ยบังมันเบา แม่นหีกูเปียกกูไปยืมไดเป้าผมพองมาเป้าหมอยให้กูติเด้อนี่แม่
นานนาน
อีหาเนี่ยว่าว่าถือเขาครั้งเนาะนี่เนาะ ว่าสิซื้อกูว่าซื้อสำหรับพายางกูถอดเกือบนั่งเอาก็ได้ดอก
อุ้ยสวดสิแจ้งเด้เจ๊
เออกระสวดที่แกล้งกับว่าเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงดอกแกล้ง
โอ้
ว่าดูไรเถอะ
ย ซื้อพยางซอยแน่ไปหยังไอ้เงินหลายๆเจ้าจงไปเฮ็ดหยังก็รอกะเดียเท่าเดี๋ยวนี้
เอาเงินหลายเนี่ยบ่ได้มาซื้อพายางได้ค่ะเตรียมมาแจกลูกหมอลำพระเอกนางเอกหางเคียง
แม่น
เหรียญนั่นกูก็สิซื้อเลขพุ่นน่ะมองกูสิได้รุ่นพุ่นน่ะ
เออ โชคดีใส่ปีใหม่เนาะ
เออใส่ปีใหม่เขาจะถือสามสิบล้านเห็นจังได
บ่ติ
เจ เจ้าไปยินเขาบอกจักเทียตี
ไม่หยัง ไผเบา
เอาซื้อเลขในตะกระดาษซื้อศาสตร์ยังได้ปูสีกันทันดี ซื้อซอยนะ
เอามาหนึ่งผืน
คือว่าจะไม่เอา
เอามันมีประโยชน์ก็ต้องเอาไว้ก่อนตัวเนาะ
ประโยชน์ตรงไหน
เอามองสีกันนี่ดิ
คือสิมักแห้งเนาะ
เอาเปียกสีบ่มักเมื่อวานกูไข่กูสั่งงอกูข้านไปสีก่อนยังมาไข่ก็ได้ตัวลั่งเทียถือสายยางไปน้ำนี่
สายยางหยัง
น้ำเกียร์หอยยังสิ ย่อยปอกปอก
เอาละ
เออเออ
อันนั้นมันในคลิป
ในคลิปในคลิปเนี่ยกับกูเนี่ยเขาท่ายทางหลังอีผากมึง
มาแล้ว
เอามามากันซื้อกันซื้อแล้วเอามา
เอาเรียกเอาสิเอาอันไหน
เอาอันไม่สุดละมันอันเก่าป่ะนี่ระเบียบมาเล่นงวดก่อนมึงเก็บมาขายอีกทีนี่ แม่มึงเอ้ยหย่อปานเอาคกตำไว้เอารถ
มันหยองเลย
อันไม่ไม่ออกจากบริษัทได้เดี๋ยวนี้แม่
สัตว์ไหน
เอาบริษัทผ้ายางไทยจำกัดอ่ะ
เออเออเอาเอาเสียเสียเอามากูเรียกเอา
โย่เอาเรียกเอา
อ๋ออันไม่ไม่เด้อ
เรียกมันเถอะ
มีอันนี้แหละแกนก้อนมูเอาแม่มันอันนี้ละ
จ้า
เออนั่น
เออ จักบาทละเพิ่น
ปาด
ห้าสิบบาทค่ะ
หืม
เฮ้อ
แม่ยัง
ห้าสิบจังไดปกติเขาขายอยู่ข้างล่างอันละยี่สิบเท่านั้นดินี่
โอ้ยร้านเสียน้นร้านเจ้อ้วนปกติก็ขายยี่สิบพันลาแต่ว่ามือนี่กูขายบ่ปกติ
ย้อนหยัง
โอ้ย
กูเห็นมึงลำมึงรวยจักสอยมุกจักแหวนเพชรจักนาฬิกาทองคำกูสิเอาห้าสิบนี่นะ
เอากันกูรวยกูกะสิจงแต่เงินมาซื้อผ้ายางมึงนี่เตี้ย เอาอีอันนี้แม่
เอาห้าสิบมาละพูดน่ะเข็มขัดกับเข็มขัดทองคำเดี๋ยวมงมงมงอยู่
เอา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 
เออเออเอาตามลำพัน
ซอยเหลือซอยเหลือกัน
กูว่าใครบอกดิก็พวกจังสิป้าปันไหนดิ
โอ้ยกูสร้างสร้างไอ้ซุมูขีตานีหีเหม็นนี่
น่าน
เออ มูบะขีตานีกับเหม็นกันละหีประเภทหีคน
โอ้ย
โอ้ยเงินกับยังบ่ค่อยมี
คือจังว่าสายไฟฟ้าผาดหน้าอยู่สัน
ปาด
มีแต่แบ่งพัน
เอาไอ้เพื่อนพัน
อามา
เอาแบ่งพัน
ให้เพื่อนรวดพันนั่นน่ะ
อ่ะอ่ะ
หื
เอาแบ่งพันจังไหนนี่แบ่งร้อยตัวนี่
เอากูพันไว้ในนี้
ก็โอ้
อีห่านี่แม่ นี่มาเถียงกูอีก
มาหากินง่ายมึงพันหาพอมึงจะเพิ่นกอกยา
พันไว้ต้มจังได้หลาย
ตี
นั่น
ใส่หลังเงินท่อนกู
เอาคือว่าได้เจ็ดหมื่นแปดหมื่นนั่นฟังฝนลิ้นนั่น
เอาเจ็ดหมื่นแปดหมื่นฝากธนาคารไว้แล้ว
อ้าวมึงจะไปฝากธนาคารธนาคารเป็นพ่อมึงจะไปฝากคักฝากแน่แท้คือบ่อยกับจะของไปไว้ใจทางมั่งใจคนเห็นยัง
โอ้จักละย่านเขาดันเนาะ
อืม
ดีแต่ว่าสั้นว่าซี่ยืมจักห้าสิบบาทเนี่ย
ครับครับ โอ้ยบ่เคยพกเงินสด
เนี่ยบ่เคยพกเงินสดป่ะวะเจ
ไม่หยัง
เจผู้รูปงาม น้ำพอ
โอ้ย
ยืมเงินจักห้าสิบบาทเนี่ย
เอายืมไปหยังนั่น
เอาสิยืมจังใด
เอาก็สั่นเจ้าบ่ได้ท่อนได้สั่นเอา
เออ
เอาเงินกับเงินกูแม่กูซื้อไปร้อยเนี่ยมึงต้องทอนกูห้าสิบแม่
ท่อนก็หักว่าอยู่แต่ว่าข่อยบ่มีเงินท่อนข่อยต้องยืมเจ้าก็สั่นข่อยบ่ท่อนให้เจ้าเด้
เออแม่นน่ะ
โอ้ยน้อง
บ่ได้เงินทอนเด้เจ้า
หมอลำกับว่าเป็นแต่แต่ฟังไงขันว่าให้อีหายืมกับว่าได้อีกละ
นั่น
อะยืมก็ยืมยืมแล้วกันแล้วหน้าใส่ขึ้นนั่นล่ะ ยืมได้ซ้ำขอได้ดิมูสูกูจำได้
พูดล่ะ
คันได้โพสต์ด่ากูโพสต์เป็นอาทิตย์ผุนดิ
อันนี้ห้าสิบบาทก็สิโพดจี
นี่ก็โพสต์ห้าสิบบาทกับเงินตัว
อย่ามาโพดดานะเพราะเป็นกูโพดดาไอ้ซุมมูจ้างหมอลำมือบ้านนี่
เอา อย่าไปยุ่งกับเขา ยืมหรอกก็คือยืม
เออ
เซ็นสัญญาพร้อมปะ
บ่
โอ้ยจะหาแต่เส้นสัญญอกสัญญาแหละทองเงอ
ห้าสิบบาทเนี่ย
วันหนึ่งจะซื้อร้อยหนึ่งมันบ่
เออแบ่งร้อยน่ะเงินกู
ต้องทอนห้าสิบมันบ่
ท่อนห้าสิบ
เอาไป
แล้วกันตัว
อืม
เยเซอร์
ยัยกูได้โพดกูเปลืองบัตร
เจ๊เจ๊
เหรอ
ไอ้พื้นเดียวมันสิพ่อบ่เอาสองผืนซะไปยังคอยว่า
เออเออจะมาสองผืนสามหมื่นต่อห้าสิบบาทผืนเดียวก็พอแล้วกูนั่งผู้เดียว
เอาคันห้าพี่ห้าน้องห้าพี่น้องไทยหนูพานมานางน้ำเจ้ากะสิบ่เพียข้าเจ้าเตี้ย
เอานั่งอยู่นี่ผู้ใดใส่น้ำตะกุลคือกูแน่กูจะเป็นพี่น้องกับพระยุหัน ผืนเดียวกับที่พ่อตัว
โอ้ย ขี่ที่ค่ะขี่ที่เนี่ย
ลำคาญ พื้นละห้าสิบบาทสิคุ้มคือซื้อสองพื้นตะเบิ้นสิบ่ให้กูจงเงินไว้สิแตกน้ำแข็งจักบาทเอาติ
เอาสแต็กน้ำแข็งยังไงดูเนี่ย
เอาเศรษฐีเขากินน้ำแข็งเบิ้ลละ
โอ้ยน้องเอาปูเร็วเร็ว
เอาเอายางมาให้มัน
เอา
มันจมมาให้ยางมันเสียดู
เออเออเอาเร็วเร็ว ห้าเพลงเดี๋ยวนาง
นอน เดี๋ยวนอนแล้วกับปลุกในเรื่องน้ำเด่นน่ะ
เออ เออเดี๋ยวพระเอกเพิ่นแต่งตัวแล้วพวก พายางไม้มันติดกันเคยเบิกบองเงินธนาคารถ้าเป็นแบงค์พันแบงค์ใหม่ๆมันจะติดกัน
มันธรรมดาละ
น้ำลายใส่ ยี่กี้มันจะออกเอง มาสัวตายแล้วบัดนั้นมาเป็นเศรษฐี
มันก็ออกยากแต่มันพายางบริษัทใดนี่
ห้วยเจ้ บ่ออกดอกมันมีซ้ำนี่
มันมีเท่านี้ติ
เออ
ห้าสิบบาทนั่นนะ
เออ
หีกูข้างไฟหนึ่งมันก็สิมีติ
โอ้ยมันสิ
อีกไฟหนึ่งหมดแดงสิว่าจอดที่บ้านเนี่ยเอา
มันสิใหญ่มันสิแล้วเนี่ย
เอาหีกูไม่ไงก็นี่ได้ดิ ขันกูว่าหีไงกูว่ากล้ายุปฐมดอก
เอาละ
โอ้ยกูมาสินอนจังไดล่ะบ้านนี้มึงจะจอดบักบอดตาเดียวโอ้ยกูมาเสียเปรียบแม่ค้าบ่ซื้อ
ซื้ออีกแผ่นหนึ่ง
แม่ค้า
ไปไกลแล้วข่อยว่า
มาอย่านั่งกับกูมันกันน่ะ
แม่นยังอย่านั่ง
มาเคลียร์กับกูบังดู เร็วเร็ว
แม่นยังเจ้าสีซื้ออีกผืนหนึ่งติ
ซื้อหาพอมึงติ
เอา
กูกำลังเสียวเลียงนะมึงอยู่นี่
เอาเลี้ยงกับไป พูนตัวลงพักพูนตัวเอาเลี้ยงอีหยัง
กันนั่นละเอานี่สักก้อนแก้แค้นสักก้อน
แม่นยัง
นี่ยัง
แม่นยัง
ผ่ายางมึงผืนละห้าสิบบาทมิเท่านี้ติ
เอาคอยกระบอกเจ้าซื้อสองผืนสองผืนเจ้าคือว่าเอาสนะ
สิเอาสองผืนจังไหนแต่ผืนเดียวกูก็ชิบหายไม่วอดแล้วคันเอาสองผืนกูแบ่งร้อยให้อีกก็สิยืมกูห้าสิบอีก เศรษฐีกูสิไปยอมเสียเปรียบคนปานนั้นติ
เออนั่น
โอ้ยปะนันว่าร่ำว่ารวย
เอารวยก็เป็นหยังกูจงเงินซื้อบ้านซื้อซองสิบ่ดีก่อนติ
แล้วเจ้าสิมานอนจังไดล่ะบัดนี้เอา
มันเพียงสินอนบ่ได้กูก็นอนแข้งเอาก็ได้ตัว
นอนแข้งแบบใด
เอาแข้งก็คือแข้งมันพอมันแข้งเอาหัวตั้งดินติ
เฮ็ดจังไหนจะชีวิตแค่งานเอา
มันหวีที่ดอกนอนผู้เดียวตั้งแต่นกบ้านตูแปดตัวง่อยใส่ไฟใส่เดียวมันนอนสามมือสามคืนมันนอนได้
ขี่ทีค่ะขี่ทีเนี่ยเนาะ
โอ้ย
ข้านน้ำเอาปูซอยในดิ
อีพันกับพันไล่เงาเบียงบ่พันไล่สั่น
ว้าย
หลอกต้มขายไหมกูบ่เคยพอเคยเห็นเด็ก
สิไปต้มจังได้
ปาน
เอา
บนเคียงใน
แม่ค้าตำบังหุ้งกวนขายเดียวเกียเทศกองจมกึมมาได้แท้ไม่ได้ยนนากันหลังเป็นอหย่างมุงงุ่มไว้
ปูเรียบร้อย
เออ
นอนเบิ่งดู
เอานอนจังใดบัดนี่
บิดแท้ด้วย เออเนาะความสามารถเฉพาะตัว
นี่เดี๋ยวนอนแข้งกับนอนหนังสี่ตอนที่เป็นยังไงสัตว์
บ่ เอาทั้งคุณก็เสียเอาอีกตี
เอาไปขายเพิ่นให้มันแล้ว
อ้าวเอาเข้าไปเอาเข้าไป
โอ้ย ว่าช่วงนี้คนบ่ได้เอาสะอาดมานํเนาะเพราะจะได้ขาย
ยางขวมกูย่อยๆแต่มึงเอาเข้าไป มึงมาคือยางขวมกูย่อยๆคือแท้ มึงเป็นจังไหนก็เดี๋ยวนี้เหรอมึงทำไมมันละญาติวันนั้นแท้
ไอเดียว
มันหยังมึงจะเอากับกู
อีคุณนายใหญ่ หัวมึงหันแหม่
หัวกูเป็นหยัง
หัวมึงหลุด
นั่น เฮ้อ
พี่
โอ้ยอีกระเทยหัวโปกเอ
โอ้ยแม่มึงเอ้ย้
ย
อีสั่งเสริมสวยกูบอกว่าเอากาวติดเนียนๆแม่มึงเอายางบักตูมติดให้กูกูว่าแล้ว
เอา
พยางห้าสิบบาท
พายางกลัวมานำ
มาเนี่ย ลืมหอดผายางมันอีก
เดี๋ยวกูโพดด่าเนี่ย